สวัสดีครับเพื่อนผู้สูงวัยทุกท่านครับมาพบกันอีกครั้งครับในเช้าวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคมนะครับ ตามที่นัดหมายนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมมีท่าออกกำลังกาย เจ็ดท่านะครับเด็ดๆที่ทำให้ผมนะครับ ลดพุงลดพุงลดไขมัน ภายใน สิบเจ็ด สิบเจ็ด วันนะครับ ลดลงไปที่ลดน้ำหนักได้ที่ ห้า กิโลกรัมนะครับ แล้วก็น้ำไขมันนะครับลดไปที่ สามจุดสาม กิโลกรัมนะครับภายใน สิบเจ็ด วันนะครับ ผมก็จะเอาท่าที่ผมออกกำลังกายนะครับ ที่เป็นไม้เด็ดๆนะครับ ที่ทำให้ผม สามารถที่จะลดพุงลดไขมันได้ตามที่ ที่ผมได้ ตั้ง ตั้งโครงการหรือว่า ตั้งใจที่จะลดพุงลดไขมันตัวเองนะครับ เดี๋ยว เจ็ดท่าเด็ดๆนะครับ ที่จะผมมานำเสนอนะครับ ตรงนี้นะครับ อีกสักครู่เดี๋ยวผมจะ เริ่มนะครับ เริ่มออกกำลังกายนะครับ เดี๋ยวเราไปออกกำลังกายกันในท่าที่หนึ่งกันเลยครับ โอเคครับ นี่คือท่าที่หนึ่งนะครับ ได้ พลังท้องนะครับ พลังงานที่ท้องทำงานเยอะนะครับ ทำให้ไขมันพุงลดนะครับ เดี๋ยวเรามาต่อท่าที่สองเลยนะครับ สำหรับท่าที่สองนะครับ นอนคว่ำลงไปนะ ก็ดันตัวขึ้นมาครับ ค้างเอาไว้ประมาณ ยี่สิบ วินาที โอเคครับ สำหรับท่าที่สองนะครับ ก็เสร็จสิ้นนะครับ เราก็มานั่งพักกัน ห้า วินาทีนะครับ เราก็เราจะมาต่อกันในท่าที่สามนะครับ สำหรับท่าที่สามนะครับ ก็ เป็นท่า นอน ชันเข่าไว้นะครับ โอเคครับสำหรับท่าที่สามนะครับก็ เสร็จสิ้นไปนะเดี๋ยวเราพักห้าวินาทีนะครับแล้วเรามาต่อกันในท่าที่สี่นะครับ สำหรับท่าที่สี่นะครับหันมาด้านนี้นะครับ ก็นอนลงไปนะครับ อ่าเชิดเข่าขึ้นมานะครับ โอเคครับสำหรับท่าที่สี่ก็เรียบร้อยนะครับเรามานั่งพักกันห้าวินาทีนะครับแล้วเราจะมาต่อกันในท่าที่ห้านะครับ สำหรับท่าที่ห้านะครับ เป็นท่า นอนหงายลงไปนะครับ ยกเข่าสองข้างขึ้นมานะครับ ก็ทำทั้งหมดนะครับสิบครั้งนะฮะ ก็จะได้ กล้ามเนื้อหน้าท้องแล้วก็ด้านข้างทั้งสองข้างนะฮะ เราก็นั่งพักกันเวลาห้าวินาทีแล้วเราจะมาต่อกันในท่าที่หกนะ สำหรับท่าที่หกนะครับก็ นอนนอนหงายไปนะครับ ขาขึ้นมานะครับ แล้วก็วางลงไปนะครับ วางไม่ต้องถึงพื้นนะฮะ ค้างไว้แล้วก็ขึ้นมาครับ ครับสำหรับท่าที่หกก็เรียบร้อยนะฮะ แล้วเรามานั่งพักกันห้าวินาทีนะครับ เพื่อที่จะต่อครับในท่าที่เจ็ดนะครับเป็นท่าสุดท้ายนะครับ นอนหงายลงไปนะครับ โอเคครับสำหรับการออกกำลังกายทั้งหมด เจ็ดท่านะครับก็ครบเป็นที่เรียบร้อยสำหรับวันนี้นะเจ็ดท่านี้นะครับเป็นท่าที่ผมใช้ออกกำลังกายในทุกเช้านะครับหกโมงเช้านะครับ ห้าถึงสิบ นาทีนะของทุกวันแล้วก็ช่วงหกโมงเย็นนะครับ ห้าถึงสิบ นาทีของทุกวันนะครับทำซ้ำๆนะครับ ในเจ็ดท่านะครับอย่างสม่ำเสมอในทุกๆวันนะครับ สิบเจ็ดวันนะครับ น้ำหนักของผมนะครับลดลงไปห้ากิโลนะครับแล้วก็ไขมันในร่างกายนะฮะตรงนี้ นะครับ ตรงบริเวณช่วงท้องหรือว่าไขมันตามร่างกายด้วยก็ได้ นะครับลดลงไปอยู่ที่ สามจุดสาม กิโลกรัมนะครับ ซึ่งผมก็คิดว่า มันเป็นการออกกำลังกายที่ทำให้น้ำหนักผมลดนะครับแล้วก็ไขมันลดลงไปเป็นสิ่งที่พึงพอใจนะครับในส่วนของตัวเองนะฮะแต่ผมก็ยังต้องทำต่อไปเรื่อยๆนะครับเพื่อให้ร่างกายของเรานะครับ เข้าสู่จุดสมดุล สมดุลของร่างกายให้ได้นะฮะซึ่งตอนนี้ ในส่วนของค่ามาตรฐาน ของผมยังเป็นตัวสีแดงอยู่นะฮะก็มีหลายรายการอยู่เป็นตัวสีแดงนะครับก็คือเป็นตัวที่มันเกินมาตรฐานลงไปนะครับ เกินของมาตรฐานที่เขากำหนดนะครับเราก็ต้องปรับลดนะครับ ให้มันกลับเข้ามาสู่จุดสมดุลให้ได้นะครับโดยวิธีการออกกำลังกายนะครับ อ่าอย่างที่ผมปฏิบัติอยู่นะครับ เช้าแล้วก็ช่วงเย็นนะครับ วันละ ห้าถึงสิบ นาทีนะครับ แล้วก็ควบคู่กับการควบคุม การกินหรือว่าการรับประทานอาหารนะครับ ให้ถูกสุขลักษณะให้ได้สารอาหารที่มีคุณประโยชน์นะครับต่อร่างกายนะครับ แล้วเราก็มาเน้นในส่วนของสารอาหารที่จะ ที่เรารับทานเข้าไปหรือว่ากินเข้าไปนะครับ ที่ไม่ทำให้เกิด ปริมาณไขมันหรือว่าน้ำตาลในร่างกายของเรามันสูงเกินไปนะครับ เราพยายามลดในส่วนนั้น แต่อาหารอื่นๆในส่วนอื่นๆนะครับ พวกโปรตีนไขมัน เกลือแร่วิตามินพวกนี้เราก็ทานตามปกตินะครับ หรือว่าทานให้ปริมาณที่มันสูงขึ้นมากมากกว่าเดิมนะครับ เพราะว่า อย่างเช่นพวกผักนะครับ อย่างนี้ครับเป็นส่วนที่ให้ เกลือแร่ให้ พลังงานกับร่างกายนะครับ ตรงนี้เราก็ต้อง รับประทานเข้าไปเยอะๆนะครับ เพราะมันเป็น ไม่ได้เกิดผลเสียต่อร่างกายนะครับ อันนี้คือเป็นแนวความคิดนะครับของผมในการที่เราจะ ลดพุงลดไขมันแล้วก็สร้างสมดุลของร่างกาย ของเรานะครับ ให้มาอยู่ในจุดสมดุลนะครับ โดยการ ออกกำลังกายแล้วก็การควบคุมการกินนะครับ ก็ขอบคุณนะครับสำหรับสมาชิกที่ยังติดตามกันทุกเช้าและตอนเย็นนะครับ ให้กำลังใจผมนะครับในการ ทำกิจกรรมนะครับลดพุงลดไขมันนะครับ ผมก็อยากจะเชิญชวนนะครับเพื่อนๆนะครับ มาออกกำลังกายกันนะครับ ผู้สูงวัยนะครับ เรามาลดพุงลดไขมันกันนะครับ มีปัญหาติดขัดในเรื่องใดนะครับ ก็สอบถามมาที่ผมได้นะครับผม ถ้าผมรู้ผมก็จะให้คำแนะนำไปนะครับ ถ้าผมไม่รู้ผมก็จะไปปรึกษากับผู้ที่มีความรู้นะครับนำมาตอบคำถามให้นะฮะแต่ถึงอย่างไรก็แล้วแต่นะครับ ผมก็ ฝากนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามช่องนี้เอาไว้นะครับ เพื่อที่จะผมจะได้มีกำลังใจในการที่จะ ทำคลิปนะครับ เอามาให้กับเพื่อนๆได้รับชมนะครับ ผมก็พยายามที่จะทำคลิปให้มีสาระมีประโยชน์ แล้วก็มีคุณภาพที่มันดีขึ้นนะครับ ตรงนี้ สำหรับวิดีโอคลิปนี้นะครับ ก็ ขอบคุณมากครับที่ยังติดตามกันมานะครับสำหรับ ตอนเย็นนะครับ แล้วเรามาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับวิดีโอคลิปนี้นะครับ สวัสดีครับ